รายการผจญภัยไร้พรมแดนเป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัย
ร่วมผจญภัยโดย
บริการข้ามแดนอัตโนมัติจาก เอ ไอ เอส เราคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ว่าตำนานเล่าขานทุกตำนานนั้นมีอิทธิพลต่อความเชื่อและจิตวิญญาณของชนชาติ แต่ทว่าคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมพญานาคจึงได้มีอิทธิพลต่อความเชื่อและวิถีในการดำเนินชีวิตของชนชาติลาวนัก วันนี้เราจะมาไขปริศนาร่วมกันค่ะ
อ๋อเฮ็ด เฮ็ดซ่าเฮ็ดกระดาษซ่า
คุณทราบแท้ทำอยู่เฮ็ดอยู่บ้านนี้
สวย นะ
ครับ
สวยดีอ่ะ
ผู้ชายทำมา แต่เขาทำจากต้นกล้วยจากเอ่อใบมะนัดใบสับปะรดนะ
นั่นไหน
แบบแบบแบบตัวนี้แท้ทำจากอันน่ะ เปลือกไม้ แบบตัวนี้ทำจากต้นเฮ็ดจากต้นกล้วย
อ๋อต้นกล้วย
เฮ็ดจากใบสับปะรด
มีใยสับปะรดมีใยต้นปอมีใยกล้วย
เขาทำเขาเฮ็ดได้หลายแบบ
อืม
เฮ็ดจากอันน่ะหน่อไม้จากอันน่ะ
เหรอ อันนี้จากกล้วยนะ
จากกล้วย
อันนั้นเป็นตำราอะไรคะเนี่ย
หมอดู
หมอดู ไหนดูหน่อยดิ
แบบนี้มีมีอยู่ในวัดเออ
พระตัน ในวัด
เออมีวัดเป็นคำสวด นะ เป็นกระดาษซ่าหรือว่าเป็นเจียซ่าแบบเดียวกัน เทคนิคเดียวกัน
จากหมู่บ้านจานที่ปั้นชามและไหของพระราชา ก็มาสู่หมู่บ้านสร้างค้อง ที่แต่เดิมเคยเป็นหมู่บ้านทำค้อง ใช้เฉพาะงานพระราชพิธีของกษัตริย์เท่านั้น แต่ทว่าปัจจุบันหมู่บ้านสร้างค้อง เป็นเพียงแค่ชื่อที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนตามกระแส และโอกาสของธุรกิจการค้าค่ะ
ผ้าสบาย ออนไลน์นี้แมนบอ เป็นไหมหรือเป็นฝ้ายนี่
ไม่
ไม่ เส้นไหนเป็นเส้นไหม
แม่นเบิด
อ๋อ เอาไหมมามาทำทีหลัง แต่อันนี้เป็นอะไรนี่ฝ้าย
ไส้ได้
อ๋อ อันนี้เป็นฝ้าย
อันนี้มันไหม้
อ๋อเหรอไหมหมดเลยเหรอเนี่ยเฮ็ดกี่วันจึงจะเสร็จสักผืนเนี่ยคะ
ตัวนี้ประมาณสอง
สองวัน แล้วเวลาเขาไปขายเขาไปขายผืนสักเท่าใด บอกฮูก็ให้เข้าไปใช่ขยันขันแข็งเนาะ ฮะ วันหนึ่งทำได้กี่ผืนนี่ สองผืน แล้วผืนหนึ่งได้เท่าใด
อืม พันกีบ
สิบพัน สิบพันกับหมื่นกีบ เอ่อ พันหนึ่งก็ เท่าไหร่เดี๋ยว พันหนึ่งมันก็แค่สี่บาทไม่ใช่เหรอ พันหนึ่งกับสี่บาท
พื้นหนึ่งต่อสี่สิบบาท
ผืนหนึ่งได้สี่สิบบาท อืม ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ ค่ะ วันโรงเรียนก็ไป แต่ดีนะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ไปโรงเรียนด้วย แล้วก็ยังทอผ้าเป็น แล้วจะไปเรียนต่อไหมจบม หกแล้ว ไปเรียนต่อที่เวียงจันทร์ หรือที่กรุงเทพ หรือที่หลวงพระบางมี
มี
มีปริญญา มหาวิทยาลัยอะไรอ่ะ
มีมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์
ชื่ออะไร
สุพรรณวงศ์
สุภานุวงศ์ เรียนต่อถึงปริญญาตรีได้เลยเนาะ อยากเป็นอะไรอะจ๊ะ ฮะ อยากเรียนเป็นอะไร
อยากเป็นหมอ
หมอ เออ ดีเนาะ แสดงว่าน้องต้องเรียนเก่งแน่ๆเลย เรียนเก่งไหมเอ้ย เรียนเก่งใช่ไหมคะ เออ ดีดี เป็นหมอจะได้มารักษาคนในหมู่บ้าน ดีละ หมอทอผ้า เฮ้เห็นป่ะ อีกหน่อยได้เป็นหมอเนี่ย หมอเป็นทั้งหมอด้วย เป็นทั้งช่างทอผ้าด้วย อันนี้ผ้าที่ได้นี่เป็นของที่ในชุมชนนี้ทอทั้งนั้นเลย เราก็จ่ายค่าจ้างให้เขาไป แล้วเราก็มาเอามาใส่ไว้ในนี้ แล้วถ้าเราขายไม่ได้ เราก็ จ่ายอย่างเดียว ของมันก็ต้องเยอะขึ้น เพราะเขาทำกันทุกวันใช่ไหมอืม ใครมาก็ช่วยๆกันซื้อหน่อยนะคะ ราคาแพงไหม บ่แพง เพราะเฮ็ดเอง ไปจับมาได้ยังไงพันสี่ร้อยบาท แต่สวยนะ เนี่ยดูสิ มันไม่ได้มีแต่ลายไทยอย่างเดียวนะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ติ๊กไม่ได้อยู่ในภาคเหนือของเมืองไทยนะคะ ติ๊กอยู่ในหมู่บ้านสร้างค้องบริเวณชานเมืองหลวงพระบางนี่เองค่ะ ที่นี่นอกจากจะทำค้องแล้ว ก็ยังผลิตผ้าทอมืออีกด้วย บางชิ้นเนี่ยราคาก็พอที่จะรับไหว แต่ว่าบางชิ้นเนี่ยติ๊กว่าแขวนไว้ที่เก่านะดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าราคาสูงมากๆเลย โถก็มัน handmade นี่คะจะไม่ให้สูงได้ยังไง ส่วนตัวนี้ค่ะลวดลายดูดีเลยนะ แล้วติ๊กว่าราคาก็โอเคด้วย ติ๊กว่าถ่ายรูปแล้วก็ส่ง เอ็ม เอ็ม เอส Roaming Service ไปให้พี่ที่เมืองไทยดูดีกว่า ดูซิว่าเขาจะชอบไหมลวดลายแบบนี้แล้วก็สีแบบนี้จะได้ไม่พลาดค่ะ กดบวกค่ะ แล้วก็ หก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  เนี่ยนะคะ เป็นรหัสของประเทศไทย คราวนี้เราก็ต่อด้วยเบอร์ของเพื่อนของเราหรือคนที่เรารู้จักที่เมืองไทยที่จะส่งไปให้เลย แล้วก็ส่ง เอ็ม เอ็ม เอส Roaming Service ออกไปเลย อีกแป๊บเดียวละค่ะ ติ๊กว่านะคะ ก็จะมีคำตอบกลับมาค่ะ
เฮ็ดจากสีจากต้นอะไรนี้
อันนี้เฮ็ดจากเปลือก เปลือกไม้ เปลือกดู
เลือกดู บ่แม่นประดูนะ
<laughs> เปลือกไม้บ่แม่นปลาอันนี้
อ๋อฮะ
อุ๊ย เร็วจังเลยอะ ดูสิ ยังไม่ทันไรเลย สงสัยจะตอบกลับมาแล้ว โอเค ชอบมากมาก ขอบคุณค่ะ อย่างนั้นซื้อเลย รับรองไม่พลาดแน่
เออแล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้น่ะสีอันนี้เป็นสีจากอะไรคะ
สีธรรมชาติ
ธรรมชาติสีดำได้จากอันหยัง
มะเกลือ
มะเกลือแล้วยิงเวลาไปซักสีก็ตกเนาะ
บ่ บ่ตก
บ่
เพราะว่าสีเราเฮ็ดเอง
บ่ตกนะบอกเคล็ดลับนะถ้าตกเอามาคืนเลยนะ
เอามาคืนได้บ่เป็นหยัง
ย่อมขับรถมาเลยนะ
ได้ได้บ่เป็นหยังเราเราก็รับส่งเรากินพอใช้พอใช้ที่เราเฮ็ด
เออ
ชมใช้แรงงานที่เรามี
เออแล้วมีความสุขไหม
มี
สบาย
<laughs> มาจากทีวีมั้ง
ทีวีทีวีไหน ทีวีมาจากเมืองไหน
<laughs> เมืองไทย
โอ้เมืองไทย
สนับสนุนช่วงโรมมิ่งไร้พรมแดนโดยบริการข้ามแดนอัตโนมัติจาก เอ ไอ เอส
ร่วมผจญภัยโดย
วีโก้คันนี้ใช่ที่หนึ่งในใจเลย
ไฮลักซ์วีโก้รถกระบะอันดับหนึ่งของไทย
เดอะไซต์ โฮเทล พัทยา เดอะไฟว์ อาร์ต ออฟ รีแล็กซิ่ง โทร ศูนย์ สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ถึง สองศูนย์
อย่างที่ติ๊กได้กล่าวไปแล้วว่าทุกประเทศต่างก็มีตำนานเรื่องเล่าที่แตกต่างกันออกไปซึ่งตำนานต่างๆมักจะปรากฏให้เห็นตามผลงานสถาปัตยกรรมในปราสาทและวัดต่างๆและที่เมืองหลวงพระบางก็เช่นเดียวกันค่ะ
ตำนานเกี่ยวกับที่มาของคำว่าลาวซึ่งมาจากหลวงซึ่งคนคนลาวเขา หมายความว่าพญานาคเนี่ยนะคะเออ ในอดีตนานมาแล้วนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่ง ก็มีลูกแปดคนแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็พาลูกทั้งแปดไปเล่นน้ำที่ในแม่น้ำเสร็จแล้วก็มี งูค่ะงูใหญ่มาพันมาพันเอวของผู้หญิงอะนะคะแล้วเสร็จแล้วลูกทั้งแปดเนี่ยก็วิ่งหนีกันหมดเลยแล้วผู้หญิงเนี่ยพอสะบัดงูได้ก็วิ่งหนีไปด้วย หลังจากนั้นไม่นานนะคะผู้หญิงก็ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกคนที่เก้าค่ะแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็พาลูกทั้งเก้าเนี่ยกลับมาอาบน้ำที่บริเวณแหล่งน้ำที่เดิมนะคะ เสร็จแล้วก็งูงูใหญ่ตัวเนี้ยก็ปรากปรากฏตัวขึ้นอีกงูใหญ่หรือนาคอันนั้นเนี่ยเขาก็ถามผู้หญิงว่า ลูกของเราเป็นอย่างไรบ้าง นั่นก็หมายความว่าเอ่อ ลูกคนที่เก้าเนี่ยเป็นลูกของพญานาคนั่นเองค่ะ และลูกคนที่เก้าเนี่ยนะคะมีความเฉลียวฉลาดมากโตขึ้นมาก็ได้เป็นพระมหากษัตริย์ปกครองบ้านเมืองนั่นก็คือตำนานว่าคนลาวในปัจจุบันเนี่ยนะคะสืบทอดมาจาก ลูกของพญานาคหรือลวงคนนั้นนะคะเขาก็เรียกตัวเขาเองว่า ลาวซึ่งมาจากคำว่าลวงคือพญานาคนั่นเองค่ะ
พญานาคก็ยังคงเกี่ยวข้องกับต้นกำเนิดของลำน้ำโขง ชาวลาวเชื่อกันว่าสายธารน้ำอันคดเคี้ยวที่ทอดยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตรไหลผ่านสามประเทศนี้ก็คือเส้นทางที่ครั้งหนึ่งพญานาคได้ลัดเลาะเดินทางผ่านขุนเขาหลายพันกิโลเมตรมาจนกระทั่งถึงดินแดนอันสงบนั่นก็คือประเทศลาวซึ่งเส้นทางที่พญานาคผ่านนั้นก็ได้เกิดเป็นล่องสายธารน้ำที่นำพาความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรืองมายังคนในประเทศลาวเช่นเดียวกันดังนั้นพญานาคหรืองูใหญ่ก็มักจะปรากฏให้เห็นตามพุทธศาสนพิธีค่ะ
ที่เห็นยาวๆอยู่นี้นะคะเขาเรียกว่ารางน้ำมังกรค่ะเวลาใช้เนี่ยจะใช้ในช่วงของสงกรานต์วิธีการใช้ก็คือจะยกทางด้านหางให้สูงขึ้นนะคะให้ทางด้านหัวต่ำลงทางด้านหางจะมีบันไดขึ้นไป เพื่อที่จะเทน้ำลงมานะคะแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆไปออกตรงบริเวณใต้คางใต้ปากของมังกรแล้วก็พรมลงมาเหมือนกับการสรงน้ำพระพุทธรูปอะค่ะแต่คราวนี้เรามาดูว่าทำไมถึงจะต้องเป็นตัวมังกรทำไมจะต้องมีหงส์อยู่ทางท้ายของมังกรเป็นที่รินน้ำลงมาทำไมจึงมีพญานาคออกมาจากปากของมังกรค่ะตามตำนานนะคะก็มีอยู่ว่าในอดีตเนี่ยพระพุทธเจ้าได้มองเห็นว่าคือไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือเป็นพญานาคเนี่ยก็คืองูใหญ่เหมือนกันแต่คราวนี้ใครจะได้เป็นเจ้าแห่งงูใหญ่พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าให้ นาคเป็นเจ้าแห่งงูใหญ่ นะคะคราวนี้พอ มังกรรู้เข้ามังกรก็โกรธเอ๊ะอย่างนั้นได้ยังไงในเมื่อเขาก็มีอิทธิฤทธิ์เหมือนกันเขาก็เลยมาท้าประลองฝีมือกันกับพญานาคว่าอะใครเก่งกว่ากันถ้ามังกรชนะเนี่ยนะเขาก็จะกินพญานาคไปให้หมดเลยแต่ถ้าเกิดสมมติ พญานาคชนะจะให้มังกรทำอะไรเขาก็ยอมทุกอย่าง แล้วมังกรก็พยายามกินกินพญานาคกินเท่าไหร่ก็กินไม่หมดสักทีพญานาคก็ยืดตัวออกมาเรื่อยๆยืดออกมาเขาพยายามกินอยู่ตั้งนานนะคะกินไม่สำเร็จหัวเดียวเนี่ยนะคะกลายเป็นสามหัวกลายเป็นพญานาคห้าหัวจนกระทั่งสุดท้ายกลายเป็นเจ็ดหัวหรือเจ็ดเศียรนะนะคะมังกรก็เลยบอกพอละยิ่งกินยิ่งงอกออกมาแล้วเนี่ยเป็นเจ็ดหัวเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะกินหมดแพ้ยอมแพ้ดีกว่าเพราะฉะนั้นพญานาคสั่งมาเลยจะให้เราทำอะไรพญานาคก็บอกว่าต่อไปนี้นะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมังกรจะต้องเป็นคนไปดูแลน้ำ คอยดูแลรักษาน้ำนะคะให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์และน้ำทุกหยาดทุกหยดเนี่ยจะต้องออกมาจากปากของมังกรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นตำนานที่มาว่าเวลาเขาส่งส่งน้ำพระเนี่ยนะคะก็เลยใช้รางสำหรับส่งน้ำเนี่ยเป็นรางมังกรค่ะแต่ก็ยังคงไว้ว่ามังกรคายพญานาคออกมานะคะเป็นน้ำพรมลงมาคราวนี้เรามาดูว่าตรงบริเวณของปลายหางของมังกรทำไมจึงเป็นหงส์คะก็เพราะว่าหงส์เนี่ยเปรียบเสมือนกับสัตว์สื่อสารทางอากาศของพระพุทธเจ้าน้ำที่ประพรมลงมาเพื่อที่ลงมาสรงน้ำพระเนี่ยเหมือนน้ำที่ประทานมาจากพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นก็จะต้องลงผ่านหงส์ลงมาก่อนเพื่อที่จะมาถึงมังกรแล้วก็พรมลงมาบนพระพุทธรูปในวันสงกรานต์หรือตามเทศกาลที่มีการสรงน้ำพระต่างๆนะคะนี่ก็คือตำนานที่มาค่ะ
นอกจากคำว่าหลวงพระบางเป็นชื่อเมืองหลวงที่ตั้งตามพระพุทธรูปพระบางซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าหลวงพระบางนั้นก็ยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอะไร ตอบหนึ่งเมืองเมรีหรือว่าตอบสองเมืองจำปาอีกสักครู่เดียวค่ะติ๊กจะกลับมาเฉลยให้ฟัง
ร่วมผจญภัยโดย
เรื่องค่ารักษาไม่ต้องห่วงนะ วอรี่ฟรีกับกรุงเทพประกันภัย
นอกจากคำว่าหลวงพระบางซึ่งเป็นชื่อเมืองหลวงที่ตั้งตามพระพุทธรูปพระบางซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วหลวงพระบางก็ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองเมรีทั้งนี้เนื่องมาจากหญิงสาวชาวหลวงพระบางส่วนใหญ่นั้นจะมีผิวพรรณขาวและรูปร่างที่เพรียวระหงดังกับนางเมรีตามนิยายเรื่องพระรถเมรีค่ะ
เอ่ออันนี้ค่ะเป็นหอ หอเล็กเนี่ยนะคะที่ปะด้วยกระจกหลายๆสีเนี่ย อันนี้ติ๊กจะให้คุณผู้ชมสังเกตถึงช่อฟ้าใบระกาหางลวงค่ะคือที่เมืองไทยเนี่ยนะคะเขาจะมีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ ส่วนที่ลาวเขาจะบอกว่ามีช่อฟ้าใบระกาหางลวงลวงก็คือพญานาคนะคะวิธีการดูดูตรงไหนคะดูตรงบริเวณ หลังคาที่อยู่ด้านบนสุดนะคะช่อฟ้าเนี่ยนะคะจะอยู่ทาง ทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ค่ะเนี่ยนะคะสองข้างส่วนใบละกาเนี่ยก็คือจะอยู่บนบน บนคันค่ะบนสันบนสันของหลังคาเลยนะคะเป็นใบหยัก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 มาเรื่อยๆเนี่ยนะคะส่วนตรงกลางค่ะอันนี้เป็นบริเวณที่หางของพญานาคนะคะมาชนกันอันนี้เป็นพญานาคเป็นหางพญานาคเขาจึงเรียกว่าช่อฟ้าใบระกาหางลวงก็คือหางพญานาคนั่นเองค่ะ ส่วนหลังนู้นค่ะถัดไปเป็นหลังคาสามชั้นนะคะอันนั้นคือช่อฟ้าใบระกาหางหงค่ะดูตรงกลางค่ะตรงกลางเนี่ยจะเป็นหงคู่หนึ่งหันหน้าเข้าหากันนะคะจะแตกต่างกับอันนี้ซึ่งเป็นหางของพญานาคหางลวงค่ะ
หลังจากที่ว่าเทียนนี่มีความยาวประมาณหนึ่งเมตรแล้วเขาเอาวนรอบหัว
เอาไปทำอะไรคะสะเดาะเคราะห์เหรอ
เอาวนรอบหัว ไม่ใช่ก่อนที่จะมาร่วมพิธีทางศาสนาเขา
พิธีอะไรพิธีมงคลหรือว่าพิธี
เป็นพิธีมงคลของเขานะมาไหว้พระนะเขาก็พอดีบรรจบอยู่ตรงนี้เขาก็หมายกันไว้
ฮะ ฮะ ฮะ
ส่วนที่เหลือนี่นะ
ฮะ
มันจะมายังยาวอยู่
ฮะ
ถ้าว่าได้คนอยู่ในบ้านเขาก็ทำให้คนอื่นต่อถ้าไม่ได้เขาก็ตัดทิ้งเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะมารวมๆกันแล้วก็ไปหลอมเทียนประจำพรรษาแล้วก็แจกให้ตามที่วัดวาอารามที่ชนบทไม่มีไฟฟ้าด้วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าเทียนเวียนหัว เทียนเวียนหัว
เทียนเวียนหัว
วนรอบหัวนะครับเวียนเวียน
เพื่อเพื่ออะไรอ่ะสิริมงคลต่ออายุหรืออะไร
มันเป็นอย่างนี้ เขามีคนเชื่อว่าทุกๆอย่างนะมีเคราะห์มีเข็นมีมารร้ายต่างๆนี่ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมาเขาก็คิดว่าอยู่ในหัวงู
แม้ว่ามุมมองภายนอกของหลวงพระบางจะเปลี่ยนไปจากอดีตเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แต่ทว่าศิลปวัฒนธรรมและความเชื่อดั้งเดิมของพวกเขามิได้ถูกบั่นทอนจากความเจริญรอบข้าง พวกเขายังคงรักษาความเรียบง่าย ตามทัศนคติและบาทวิถีของความเป็นชนชาติลาวได้อย่างสมบูรณ์ และนี่ก็คือเสน่ห์ที่ตราตรึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ย้อนกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คนลาวเขามีความศัพท์หนึ่งเขาจำไว้อยู่บนว่าเรานี่นะหาเงินหากินหาไซหาเรือไว้ทำบุญแค่นั้นจบตายไปแล้วเอาไปนำไม่ได้
อืม
ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องดิ้นรนอะไรขอให้รักษาสุขภาพไว้ก่อนนะ
อืม
เป็นอย่างนั้น ก็คือผมเคยพูดกับนักท่องเที่ยวทุกคนว่าถ้าท่านยังรักเมืองลาวคิดรักผมอยากจะมาเยือนเมืองลาวมันไม่ยาก ขอให้ทุกๆท่านจงรักษาสุขภาพของท่านไว้ก่อนพอท่านสุขภาพสมบูรณ์แล้วใช่ไหมท่านก็มีโอกาสมาเยือนผม นะเรื่องตังมันมาที่หลังขอให้เราสมบูรณ์แล้วก็มีบางคนบอกว่าโอ้มีตังเยอะเหรอเจ็บไข้ได้ป่วยไปอะไรก็ไม่ได้ลงรถก็ไม่ได้ขึ้นยนต์ขึ้นเครื่องก็ไม่ได้แล้วจะมาทรมานทำไมนะมันก็เป็นอย่างนั้นอันนี้ก็คือสำคัญที่สุดเขาบอกว่าหาเงินหาไซหาเรือไว้ทำบุญแค่นั้นจบ และกาเมื่อเวลาหามาเยอะก็ไม่จำเป็นตายไปเอาไปนำไม่ได้ เราต้องทำบุญด้วย